สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาจ้ามื้อนี้พามากินตำมาม่าใส่กุ้งสุกแล้วก็หมึกกรอบค่ะพี่น้องหมูยอใส่หลายอย่างเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ตำแบบสีน้ำตำจวดจัดคือเก่าค่ะพี่น้องอุ้ยแต่แซ่บเนาะเบิ่ง ป๊าดกินแก้มกับผักบุ้งนายอดอวบๆค่ะพี่น้องเบิ่งยามนี้ยอดผักบุ้งนากำลังงามค่ะพี่น้องอันมีผักสลัดยอดผักกระถินก็งามคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะสะอ่อนเพิ่นเนาะ ฝนตกใส่ปงยอดไม้บักงามแล้วก็ผักชีลาวค่ะพี่น้องมาจ้ะ แซ่บๆนำกันเลย ยุ้มเส้นเลยค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะยายนี่ฝนตกลิ้นแต่ก็ตกบ่แห้งดอกเศร้าแล้ว อืม อืม นัวมาก หมึกกรอบ อืม ผักชีลาว ผัดคือนัวจ้ะ หลายคนถามมาว่า ตำจั่งใดคือได้น้ำหลายจ้ะ ส่วนตัวเด้อค่ะเด้อสูตรหนู หนูตำใส่ น้ำปูนาดองค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้มันเป็นสีเข้มข้นแบบนี้ก็คือใส่น้ำปูจ้ะ ให้น้ำปูมันจะหอม เข้มข้นนัวส่วนตัวเด้อ บางคนก็อาจจะบ่มักเด้อค่ะเด้อ ผักก็กรอบกรอบ บรรยากาศยามมื้อแลงแล้วก็เป็นครึ้มๆนำอู้ เปื้องเปื้อนตอนใดเด้อพี่น้อง <laughs> หาลางเทื่อถ่ายคลิปก็ บ่ได้แบบเบิ่งหน้าเจ้าของปานใด <laughs> เลอะแหน่เปื้อนแหน่เด้อจ้ะเด้อขอโทษขออภัย เขาเอิ้นว่าแซ่บจนลืมเบิ่ง <laughs> นวดหมึกกรอบ เป็นคนที่ บ่ว่าสิตำอิหยังก็มักใส่เม็ดกระถิน มักใส่เม็ดกระถิน มักใส่อันสตอ แต่ว่าสตอบ่ค่อยได้ใส่ ทางหนูบ่ค่อยมีจ้ะ อืม รู้สึกว่า ใส่แล้วมันสินัว มาม่า ซองหนึ่ง ปาดเงินมึก เผ็ด นั่นแหละหนูชายทางข้างบ้านนะคะพี่น้อง ทางบ้านหนูเพิ่นจะอยู่ติดภูนี่ข้างบ้านก็เป็นภูเลยเด้ เป็นภูเป็นป่าเนี่ย อืม เผ็ดน้ำตาแตก
โดที่อันไปเล่าเลย
นัว เอาละค่ะพี่น้อง อิ่มค่ะ ตำมาม่าใส่หมึกกรอบใส่กุ้งใส่หมูยอค่ะพี่น้องค่ะปาดเผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บกินแกมกับ ยอดผักบุ้งอวบๆผักสดหลายๆแซ่บนัวคือเก่าค่ะตำใส่น้ำปูผู้ใดถามเนาะค่ะเนาะเป็นหยังคือน้ำหลายตำใส่น้ำปูแล้วก็น้ำปูนาดองค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะ แซ่บนัว บางคนก็บ่มักนะคะเด้อเนาะอาจจะแซ่บผู้เดียว <laughs> เอาละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ